ก็มาถึงหัวที่แรงที่สุดเท่าๆกับหมวก F เราเลยนะครับ ก็คือ ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม RNON อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนี้ก็จะมารีวิวรหัสใหม่ให้ทุกคนดูกันนะครับ มา เรามาดูกันเลยว่าจะมีของแรๆ จะมีปืนชุดโหดๆอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวใน1คลิปนะครับ ผมจะทำเป็น2คลิปนะ เพราะคลิปมันจะยาวนะครับ ผมจะมารีวิวเสื้อแล้วก็ปืนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเสื้อให้ทุกคนดูนะ เพิ่งนอนเพิ่งตื่นเลยเสียงอาจจะสลึมสลือซะหน่อยนะทุกคนมา แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ มาดูชุดก่อนเลยนะครับ ชุดก็ นี่เลยนะครับ มีประมาณนี้นะ หัว280อันนี้ก็หน้ากากก็184นะครับ หน้าก็56เราจะมาดูกันให้หมดเลย เสื้อก็535นะ ดูก่อนเลยแฟชั่นก็มีไม่เยอะนะครับ พวกจ็อกเกอร์ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมแอบเสียดายอยู่นะ อันนี้ตรงนี้ แล้วก็ นะครับ มาหัวนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ทุกคนหัวบาวันของเรานะครับ แล้วก็หัวพวกอันนี้ก็มีเนี่ย เป็นพวกขั้นเนี่ยนี่ก็หมวกของหน้ากากไฟก็มีด้วยนะ แล้วก็เนี่ยนะครับ นี่ก็หอกนี่ก็หัวจิ้งจอกแดงนะทุกคนก็ถือว่าเท่อยู่ถือว่าฮิตอยู่นี่ก็ปัดเป๋นะที่เขาเรียกกันใช่ไหม น่าจะใช่อ่ะประมาณนี้แหละ แล้วก็มีพวก BTS ด้วยชุดก็เยอะอยู่นะค่อนข้างเยอะผมบอกเลยรหัสนี้ผมได้มาโคตรถูกไม่แพงด้วยรหัสเก่าผมขายไปแล้วนะครับอำลารหัสที่ตึงๆเสื้อแรงๆไปหมดแล้วนะ แล้วก็หัวนี้เลยนะครับมายาวๆไปก็หัว CR7 นะครับเนี่ยโคตรเท่นะหัวนี้ก็เท่นะเอาเรื่องอยู่แล้วก็มาถึงหัวที่แรงที่สุดเท่าๆกับหมวก F เราเลยนะครับ ก็คือ หัวแล็กนาร็อกนี่เลยครับ เอาจริงหัวนี้แบบแรงพอๆกับหมวก F เลยนะแล้วก็คนค่อนข้าง หาเยอะด้วยเยอะเท่าหมวก F เลยอะเผลอๆเยอะกว่าหมวก F ด้วยซ้ำ เพราะมันเท่ด้วยมันได้2อันด้วยไงมันได้ทั้งหน้ากากที่นักแข่งชอบใส่แล้วก็หัวสุดเฟี้ยวสี น้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆนี่ด้วย ประมาณนี้แหละทุกคนมาก็มีหัวขาวด้วยก็ดูไปเลยนะครับผมก็ไล่ไม่หมดนะ เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงอันนี้ สาระเลยดูดิ หัวมี200อ่ะมาดูหน้ากากกันเลยเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับหน้ากากก็หน้ากากสุดแรแลกนะล็อก นะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับหน้ากากไฟก็ประมาณนี้นะครับ คนแล้วก็มีหน้ากากนี้ด้วยที่คนเราชอบใส่กัน ผ้าปิดปาก ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ดูเอาละกันเยอะจริงเยอะจริงเอาจริง เนี่ยมีอันนี้ด้วยหัวคาบุกิด้วย ก็ประมาณนี้นะครับมาดู หน้าของเราก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็หลักๆน่าจะครบอ่ะเอาจริงหน้า เนี่ย หลักขอบตาดำอะไรเนี่ยแล้วก็มาดูเสื้ออะไรกันเลยนะครับก็นิยมสุดก็น่าจะเป็นกล้ามทองนะครับอันนี้ก็เซตหน้ากากไฟมาดู เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ เดี๋ยวคนดูเบื่อกระทัดรัดไปเลยแล้วก็มีเสื้อ EVO ตัวนี้ด้วยโคตรสวยเลยนะครับผมโคตรอยากได้เลยอ่ะ ก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่อ่ะเสื้อนักแข่งด้วยคนดู โคตรเท่ ก็มีของแร็กนาร็อกด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เสื้อก็เยอะอยู่นะ500ตัวเลยอ่ะเอาจริงใส่แทบจะไม่หมดอ่ะ นี่อ่ะเสื้อนักแข่งสีดำก็มีด้วย แล้วก็เสื้อ OG ที่ผม ใส่ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นรหัสไหนมันต้องมีอ่ะเอาจริงผมต้องมีอ่ะเพราะผมใส่บ่อยจริง นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เสื้อบอลด้วยโคตรเท่อะเสื้อเหลืองๆเนี่ยสีดำผมก็ชอบเนี่ย ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็กางเกงก็กางเกงปีกนกแต่แอบเสียดายนะ แอบเสียดายมันไม่มีกางเกงปีกนกแดงอะรหัสเนี่ยปีกนกขาวก็ไม่มีนี่อันนี้ก็มีนะคนดูก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เกงก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเกงนอนก็มีนะครับ หลักๆแล้วก็ใช้ปีกนกแล้วก็กางเกงขาวเกงนอนเกงยากุซ่าเกงนี้เนี่ยประมาณนี้แหละเอาจริงกางเกงไม่ค่อย เนี่ย เกงนี้ผมก็ชอบนะคนดู อาจจะพูดติดๆขัดๆซะหน่อยนะครับนอนเพิ่งตื่นนะมันก็มาดู รองเท้ากันนะครับหรือตีนกันนะครับตีนเปล่าก็มีนะหลักๆก็ฮิตอยู่นะตีนเปล่านะก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก รองเท้าไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกไม่ก็เท้าเปล่าก็ Carbon Speed อ่ะไม่ก็เกือบแตะอ่ะ เท้าแตะของเราเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคน Carbon Speed ก็น่าจะมีอยู่ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับมาดูท่าทางกันเลยมา นี่ท่าทางก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเปิดปืนให้ดูนะครับปืน7ว่ามีปืน skin อะไรบ้างก็ท่าทางประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมไม่ค่อยแบบ ฮิตหรอกนะท่าทางไม่ค่อยกดนะก็ประมาณนี้ครับท่าเปิดตัวมีท่านี้ ท่านี้ ก็ท่านี้ คอลเลกชันก็ไม่ค่อยมีของ rare อะไรมะ หลักๆก็มีครบอะกระเป๋ากระต่ายสีชมพูอะไรเนี่ย ร่มชูชีพบอร์ดก็อันนี้ผมก็ใช้สุดละเฟี้ยวจัดดี รถก็ประมาณนี้นะครับคนไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกเอาจริงโปรไฟล์ก็ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ยังไม่เข้า clan S เลยรหัสนี้ก็ประมาณนี้นะครับชุดนะครับผมชุดคอลเลกชันท่าทางอะไรก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเปิด skin ปืนให้ทุกคนได้ดูนะครับมันจะไม่ได้ยาวไงคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ใครอยากมาดู stream ก็ตอนเช้า 7 โมงเช้านะครับตอนค่ำก็ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะทุกคนก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายรักนะ